นะครับ มีอาจารย์สอนก็คือคล้ายๆกับเทอมที่แล้วนะครับเทอมที่แล้วมีอาจารย์ทั้งหมดสี่ท่านด้วยกันนะครับเทอมนี้ก็มีอาจารย์ทั้งหมดสี่ท่านเหมือนกันนะครับแต่จะเปลี่ยนนิดหนึ่งใช่เลยครับนั่งหน้าก็ได้นะ จะได้ใกล้ชิดกันนะเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับนั่งเลยครับนั่งแล้วก็คนหัวโต๊ะมาเอาเอกสารไปแจกให้เพื่อนด้วยก็ได้นะมีแจกเอกสารการเรียนการสอนนะครับเยอะมากแจกเพื่อนเลยนะครับเดี๋ยวมาพร้อมกันแล้วค่อยพูดอีกทีหนึ่งว่าจะเรียนอะไรกันบ้างวันนี้รู้เกรดเฉลี่ยวันแรกเป็นไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างประทับใจกับเกรดของตัวเองไหมไม่เลยเฮ้ยข้างหน้าบอกโอเคอะโอเคใช่ป่ะนะครับเป็นไงบ้างวิชาฟิสิกส์ PHY หนึ่งศูนย์หนึ่งเกรดเป็นไงบ้างครับเกรดดีๆทั้งนั้นใช่ป่ะเกรดดีๆทั้งนั้นเลยโอ้พอใจไหมเกรดทำไมไม่พอใจอ่ะอยากรู้มันทำไมไม่พอใจเพราะว่าคนที่จะให้เกรดได้เนี่ยมันมาจากคะแนนที่เราทำลงไปถูกไหมก็คืออาจารย์เขาแก้ข้อสอบไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นก็ก็ตรวจไปตามจริงนะครับถ้าเราไม่พอใจแสดงว่าเรายังอ่านหนังสือไม่พอที่จะไปสอบถูกไหมหรือว่าเราจะเตรียมตัวยังเตรียมตัวไม่พอไม่พร้อมแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเทอมสองนะครับอ่าก็ตั้งใจนิดหนึ่งนะครับเทอมแรกก็คือเข้าใจอยู่แล้วว่าพวกเราเป็นนักศึกษาใหม่ถูกไหมปีหนึ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้ทำเยอะต้องมีการปรับตัวเข้ากับสถานที่เรียนเข้ากับวิชาเรียนเข้ากับห้องเรียนเข้ากับเพื่อนๆเข้ากับพี่ๆเข้ากับอาจารย์ใหม่หมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น ปรับตัวก็ใช้เวลาระดับหนึ่ง เกรดเฉลี่ยที่ได้อาจจะไม่ถูกใจเรามากนะเพราะว่า คิดว่าพวกเราเป็นเป็นเด็กเก่งทุกคนนะครับถ้าไม่เก่งจริงไม่มาเรียนที่นี่ไม่ได้นะครับ จริงไหม จริงจริงเพราะฉะนั้น เราเป็นเราเป็นคนเก่งถูกไหมครับเราจบมาจากโรงเรียนมัธยมเนี่ยเกรดสามกว่างั้นน่ะ พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเกรดเป็นสองกว่ารู้สึกเป็นไงน้อยใจไหมเสียใจตกใจ ไม่ต้องตกใจนะครับมันเป็นธรรมดาเพราะว่าเราเปลี่ยนที่เรียนใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้เกรดเฉลี่ยเพิ่มขึ้นเราก็ต้องตั้งใจให้มากขึ้นเรารู้ว่าเทอมนี้เราตั้งใจระดับเนี้ย อันนี้คือสอนแล้วกันนะเพราะว่าในฐานะที่เป็น ลูกศิษย์นะครับฟิสิกส์เหมือนกัน มีคณิตศาสตร์ส่วนหนึ่งนะครับ เราตั้งใจระดับเนี้ย เราได้เกรดเท่านี้ ถูกไหมถ้าเราตั้งใจมากขึ้นเราก็ควรจะได้เกรดเฉลี่ยที่มากขึ้นวิชาแต่ละวิชาเราก็ควรจะได้ เกรดที่ดีขึ้นนะครับ เกรดดีขึ้นนะไม่ใช่เกรดดีอย่างเดียวนะเกรดดีขึ้นดีขึ้นเป็น C บวก B A อะไรไปนะครับ อ่ะ เริ่มเลยแล้วกัน วิชานี้นะครับ พี วาย หนึ่งศูนย์สอง General General Physics for Science Student นะครับก็คือ จะมีทั้งหมดสามหน่วยกิตซึ่งก็คล้ายๆกับเทอมเทอมที่แล้วเทอมหนึ่งนะครับมีอาจารย์สอนด้วยกันสี่ท่านด้วยกันก็คือคนแรกก็คือผมนะครับ ดร.อรรถพล กลั่นบุศย์นะครับ คนที่สอง ก็คืออาจารย์ดร อาจารย์ทัศวรรณนะครับคนที่สามอาจารย์ยุรีคนที่สี่ก็คือเป็นอาจารย์คเนศนะครับ คิดว่าพวกเราคงจะเคยเรียนกับอาจารย์ที่เหลือสามท่านไปแล้วมาแล้วใช่ไหมเทอมที่หนึ่ง เพราะนั้นเรารู้แล้วว่าสไตล์ของอาจารย์เป็นยังไงถูกไหม อาจารย์สอนแบบไหนอาจารย์จะออกข้อสอบยังไง เรารู้แล้วปรับตัวได้แล้วแต่พวกเรายังไม่เคยได้เรียนกับผมเพราะนั้น ก็ตั้งใจนิดหนึ่งนะครับขอร้อง นะครับแล้วก็มีห้องพักให้นะครับถ้าใครมีปัญหาหรือว่า มีปัญหาทางด้านฟิสิกส์นะครับหรือว่าปัญหาส่วนตัวก็ได้ไปปรึกษาผมได้นะครับกับอาจารย์ทั้งสี่ท่านได้เลยนะครับทุกคน สามารถให้คำปรึกษาพวกเราได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราปรึกษากันเองแล้วไม่ได้ปรึกษารุ่นพี่แล้วไม่ได้ปรึกษาผมได้นะครับ ผมรอรับอยู่แล้วที่ห้อง นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ วันที่เรียนของเราเป็นกลุ่มที่หนึ่งก็คือจะมีด้วยกันสามชั่วโมงวันนี้เป็นชั่วโมงแรกนะครับวัน พุธนะครับสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งห้าโมงเย็น อาจจะเย็นไปสักหน่อยหนึ่ง แต่ ต้องมาเรียนนะครับ นะ แล้วก็จะมีอีกชั่วโมงหนึ่งอีกสองชั่วโมงก็คือวันศุกร์เวลา แปดโมงครึ่งถึงสิบโมงยี่สิบนะครับสองชั่วโมง เรียนเช้าตู่เลย ดีมากเลยอ่ะกลุ่มนี้เรียนมืดกับเรียนเช้า ใครจะมาเรียนเนี่ย ต้องมานะครับ เพราะว่าผมจะมีกิจกรรมให้ทำระหว่างเรียนเยอะอยู่นะครับ จะมีถามตอบมีควิสมีอะไรให้ทำอยู่นะครับ อ่ะลองไล่ดูเลยแล้วกัน ผมขอยืนข้างล่างแล้วกันนะครับ ยืนข้างบนรู้สึกว่ามันหงองๆไงไม่รู้ อยู่ไกลหน่อยนะครับ อันนี้ผมมีเป็นสรุปแผนการสอนของผมเองนะครับ แล้วก็ของอาจารย์แต่ละท่าน แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมด ว่าจะสอนเนื้อเรื่องหรือว่าเนื้อหายังไงเนี่ยอยู่ที่เอกสารแผนการสอนที่แจกให้พวกเราไปแล้ว มีใครไม่ได้บ้างครับ แผนการสอนเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเอาไปแจกเพื่อนด้วยนะ วันนี้วันที่เก้าถูกไหมวันแรก ก็จะมีแจกแผนการสอนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีทำแบบทดสอบทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ ในเรื่องไฟฟ้าสถิต อยากจะดูว่าเรามีความรู้มากน้อยแค่ไหน การทำการทำแบบทดสอบมันมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือช่วยให้อาจารย์ผู้สอนเนี่ยได้รู้ว่าเรามีความรู้พื้นฐานมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะได้เจาะลึกได้ บางส่วนที่ไม่รู้จะจะได้เจาะลึกได้นะครับ มันเป็นการเตรียมการสอนสำหรับอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการเตรียมการสอนเป็นเป็นการเตรียมการเรียนสำหรับพวกเราด้วย เปิดเทอมมาใหม่ๆเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ผมไปเที่ยวมาอะไรเงี้ย ปีใหม่สบายๆสนุกสนาน ยังไม่พร้อมที่จะเรียนเลยครับอาจารย์ทำไงดี อ่า ไม่พร้อมไม่พร้อมที่เรียนงั้นพร้อมที่จะสอบก่อนเลยแล้วกัน มาถึงก็สอบเลย เราจะได้รู้สึกว่าเออมันมีมันมีการสอบแล้วก็ต้องมีการเรียนเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เรื่องที่จะสอนจะมีด้วยกันทั้งหมดสามเรื่องหลักๆนะครับ ก็คือเป็น Electric Charge Electric Field Gauss Law นะครับสามเรื่อง ส่วนเรื่องที่เหลือก็จะเป็น Potential Capacitance แล้วก็วงจรไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมจะสอนในส่วนนี้สามอาทิตย์ด้วยกันนะครับ ส่วนอาจารย์อีกสามท่านก็จะสอนตามเอกสารที่แจกให้ไปนะครับ เพราะนั้นอยากให้เราไปอ่านมาล่วงหน้าก่อนที่จะมาเรียนก่อน ได้ไหม เงียบเลย ได้ไหม เรารู้แล้วนี่ว่าผมจะสอนอะไรในวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ เพราะนั้นอยากให้เราอ่านหนังสือมาก่อนล่วงหน้า เวลามาเรียนจะได้ตามทันนะครับ โอเคเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเห็นไหมสอบกลางภาควันที่สี่ถึงสิบ มีนาคม นะครับจะเห็นว่าเวลาเหลืออีกต้องสองเดือนถูกไหม สองเดือนแต่เราพอจะรู้แหละว่าสองเดือน มันเร็วแค่ไหน เราเรียนเทอมหนึ่งมาแล้ว สองเดือนแป๊บเดียวเองอะ สอบแล้วอาจารย์ อ่านไม่ทันเลย กำลังเล่นสนุกสนุกเลยตีกลองทุกวันสนุกมากเลย ฮะ เพลินสักพักมาสอบแล้วนะครับ แล้วก็ สอบปลายภาควันที่สิบสามถึงสิบเก้านะครับพฤษภาคมนะครับ ไม่นานครับไม่ไกลนะครับจะเห็นว่าเวลามันอยู่อีกนานแต่ว่าเวลามันเดินตลอดเวลามันไม่เคยหยุดรอเรานะครับ เราก็ต้องวิ่งตามไปให้ทันถ้าเดินไม่ทันก็วิ่งถ้าวิ่งไม่ทันก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามมันไป เพราะนั้นอย่าลืม ว่าเรากำลังมาเรียนเพราะนั้นเราก็ควรจะอ่านตั้งใจตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือนะครับ เป้าหมายหลักเราคือเรียน นะครับ ต่อไปก็คือจะเป็นการประเมินของผม แล้วก็อาจารย์ทั้งสี่ท่านคือตกลงกันแล้วเหมือนเดิมนะครับจะมี สอบ midterm สี่สิบเปอร์เซ็นต์ final สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคะแนนของระหว่างเรียนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเรียนก็คือจะมีทั้งการเช็คชื่อเข้าห้องเรียนนะครับ แล้วก็มีการ test หรือว่ามีมีการ quiz สั้นๆ อย่างนี้คือการบ้านสำคัญครับการบ้าน มีแน่นอน เตรียมตัว ทำให้ดีแล้วกันการบ้านนะครับ ส่วนไอการเช็คชื่อเช็คชื่อเข้าห้องเรียนเนี่ยอาจารย์บางท่านเขาก็จะมีเทคนิคในการเช็คของเขาเองนะครับ ส่วนผมก็มีเทคนิคในการเช็คเหมือนกันไม่ได้ให้เราเซ็นชื่อหรอก มีการถามหรืออาจจะมีการ quiz เกิดขึ้น quiz ส่วนหนึ่งก็มีคะแนนถูกไหมและอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเช็คชื่อในตัวด้วยนะครับ เพราะนั้นก็เข้าเรียนด้วยนะ เอกสารอ้างอิงนะครับดูได้จาก ที่เอกสารที่ให้ไปนะครับ ไปหามาอ่านได้นะครับอ่านเพิ่มได้นะครับ โอเค ของเรานี่เป็นภาควิชาฟิสิกส์ ถูกไหมกับ math ใช่ไหมครับ ฟิสิกส์มีกี่คนครับร้อยเท่าไหร่นะ ร้อยสี่คน ร้อยกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้เราทำ แบบทดสอบก่อนเรียนนะครับจะมีทั้งหมดสิบหกข้อนะครับ ใช้เวลาทำสามสิบห้านาทีนะครับห้ามลอกกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้พี่นะครับอันนี้เป็นพี่ปีสี่ของเราพวกเราน่าจะรู้จักแล้วให้มาช่วยกันแจกนิดนึง เดี๋ยวได้แล้วทำเลยนะครับตั้งใจทำนะครับไม่ลอกกันนะครับ ถ้าได้แล้วก็ให้เขียนชื่อด้านหน้านะครับ เซ็นชื่อแล้วก็รหัส คณะแล้วก็วันที่นะครับ ถ้าบางคนได้แล้วจะเห็นว่าในข้อสอบเนี่ยจะมีสมมติด้านล่างด้านล่างของแต่ละข้อนะครับ จะเขียนว่า จะมีระดับความมั่นใจในการตอบคำถามข้อนี้ของคุณ นะเท่ไหม ระดับความมั่นใจ ช่องแรกเดา ช่องที่สองไม่มั่นใจ ช่องที่สามค่อนข้างมั่นใจ ช่องที่สี่มั่นใจมาก ว่าตอบถูกนะครับ ให้เราติ๊กไปด้วย ในช่องที่เราคิดว่าเราคิดแบบนั้น แบบว่าข้อนี้ผมมั่นใจมากเลยอาจารย์ตอบเลย ติ๊กไปเลย มั่นใจมากว่าตอบถูก นะครับ หรือข้อนี้บอกไม่มั่นใจก็ติ๊กว่าไม่มั่นใจ ข้อนี้บอกไม่รู้เลยเดาอย่างเดียวก็เดาก็ตอบเอานะครับ แต่อยากให้เราตั้งใจทำนะครับ โอเค มีใครไม่ได้บ้างครับ ยกมือได้นะ เขียนชื่อ เขียนชื่อให้ชัดๆนะ จะได้รู้ว่าคนนี้คือใคร ที่จริงวาดรูปหน้าของรูปตัวเองมาด้วยก็ได้นะ วาดรูปหน้าตัวเอง จะได้รู้ว่าหน้าตาอย่างเงี้ย ชื่อนี้อะไรเงี้ย นะครับ รหัสนักศึกษาเขียนให้ เขียนให้ถูกนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า เอาคะแนนมามาบอก ไม่ต้องบอกอ่ะ จะได้รู้ไง ว่าแบบว่า post test เป็นยังไง เรียนเสร็จปุ๊บเฮ้ยอาจารย์คะแนนหนูแบบ เพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ <laughs> ไม่ใช่ครับ ใคร ใครยังทำไม่เสร็จบ้างครับ นอกจากข้างล่าง ใครทำแล้ว ช่วย ส่งมาตรงกลางแล้วกันเนาะที่จะได้เก็บง่ายๆ ส่งให้เพื่อนส่งมาตรงกลางนะครับ ฝากคุณรัฐช่วยเก็บหน่อยครับ เป็นไงบ้างครับสิบหกข้อเดากี่ข้อ ทุกข้อ สุดยอดอ่ะ ได้ใจมากเลยอ่ะ เดาทุกข้อ แย่ละ ที่จริงอยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจบจากที่ไหนบ้าง นะครับ ก็อันนี้คือเป็นเป็นความรู้พื้นฐานนะครับที่เราจะต้อง ไม่รู้เราเคยเรียนมาแล้วแหละตั้งแต่ม.ปลายนะครับรู้สึกว่าเรื่องไฟฟ้าจะเป็นม.ม.หกป่ะเทอมแรกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอาจจะลืมไปแล้วบ้างไม่เป็นไร แต่ให้เรารู้ไว้ว่าอันนี้คือแนวทางที่ผมจะสอนนะครับ ผมไม่ได้สอนคำนวณ นะครับผมสอนเน้น concept ถ้าเรารู้ concept ของแต่ละเรื่องเราก็จะเข้าใจแล้วก็จำมันไปได้ จนเราเลิกเรียน ถ้าถ้าเลิกเรียนไปแล้วก็ยังจำได้อยู่ถ้าเราถ้าเราเข้าใจ concept ของมันนะครับแต่ว่าถ้าเรา รู้แค่ว่าต้องทำโจทย์ยังไง คิดเลขยังไงทางลัดยังไง อันเนี้ยเราก็จำได้แค่ตอนนั้นแหละตอนที่เราอ่านแป๊บเดียว ทำข้อสอบเสร็จปุ๊บเราก็ลืม ลืมจริงนะ ออกจากห้องสอบคือลืมหมดแล้วอะ ลืมแม้กระทั่งปากกา ที่จะเอาออกมาด้วยเลยบางคน เพราะฉะนั้นผมจะสอนเน้น concept จะเป็นส่วนใหญ่นะครับก็อยากให้เราเข้ามาเรียนมันเป็นพื้นฐานเราเป็นภาควิชาฟิสิกส์กับคณิตศาสตร์ถูกไหมฟิสิกส์ แน่นอนต้องเจอแน่ๆนะครับ อี เอ็ม Electromagnetic ซึ่งเป็นซึ่งมันเป็นวิชา core course ของของวิชาฟิสิกส์นะครับ ถ้าเราไม่เรียน ก็ไม่จบอยู่ดีเพราะเพราะเพราะเป็นวิชาบังคับถูกไหม แล้วก็อย่าแม่เหล็กไฟฟ้าส่วนหนึ่งก็เป็นแม่เหล็กส่วนหนึ่งเป็นไฟฟ้าซึ่งไฟฟ้าก็คือเป็นส่วนที่ผมทำเคสไปนั่นแหละอยากให้เราเข้าใจแล้วก็จำมันไปเอาไปใช้ต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ส่วนเนื้อหาส่วนอื่น ก็จะมีอาจารย์ท่านอื่นมาสอนผมจะสอนแค่สามอาทิตย์ด้วยกัน ก็ไปดูได้นะครับถ้าเราต้องการหาเอกสารเพิ่มเติมก็ จากที่แจกให้นะครับไปค้นที่ห้องสมุดได้นะครับแล้วก็ซีล็อกเอามาอ่านเล่นเอาเอามาอ่านได้นะครับ ก็วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ